ที่วัดหาดทรายแดงตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมแถลงเตรียมจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าปั่นร้อยใจ ไทยเกาะกง Bike Together 2022 ครับ โดยอำเภอคลองใหญ่ได้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดจัดขึ้นครับระหว่างวันที่ 28 และ 29 กรกฎาคม 2565 เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์รณรงค์การออกกำลังกายแล้วก็การปั่นจักรยานนะครับถือว่ายังเป็นกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวและผู้ร่วมกิจกรรมได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดและแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาด้วยครับ เส้นทางปั่นเนี่ยจะผ่าน เส้นทางตั้งแต่ตราดนะครับไปเกาะกงซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงลงทะเบียนรับเสื้อปั่นศึกษาข้อมูลเส้นทางการปั่นจักรยานแล้วก็สามารถปั่นจักรยานท่องเที่ยวชุมชนใกล้เคียงในอำเภอคลองใหญ่อย่างเช่นหาดบานชื่นแล้วก็ที่สะพานอเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่ได้ครับ แล้วก็ในวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับก็จะเริ่มปล่อยตัวนักปั่นเวลา 7 โมงเช้าจากบริเวณวัดหาดทรายแดงปั่นเข้าไปจังหวัดเกาะกงกัมพูชาครับแล้วก็ไปยังวัดปากคลองแล้วก็สิ้นสุดที่หมู่บ้านบางขยักผู้สนใจครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรม สมัครได้ที่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดนะครับมีค่าสมัคร790 บาท ถ้ารายทั้งนี้เนี่ยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสนับสนุนกองทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอคลองใหญ่